หยุดตรงนั้นก่อนครับ เก็บกระเป๋าสตางค์ของคุณลงไปแล้ว อย่าเพิ่งเซ็นเช็คซื้อรถโตโยต้าคันไหนทั้งนั้นจนกว่าคุณจะได้ดูคลิปนี้ เพราะราชาแห่งรถมินิแวนสุดหรูกำลังเจอกับผู้ท้าชิงที่โลก ไม่เคยเห็นมาก่อนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ WEEL WORLD กับผมวันนี้เราไม่ได้แค่มาพรีวิวรถธรรมดาธรรมดาแต่เรากำลังเป็นสักขีพยานของการปฏิวัติวงการยานยนต์ ระดับโลกผมตามรอยสายการผลิตและข้อมูลหลุดมาหลายเดือน และขอบอกเลยว่าสิ่งที่โตโยต้าทำกับ Sparky Mini ปี สองพันยี่สิบหก จะทำให้เจ้าของ Honda Freed ต้องนั่งไม่ติดที่แน่นอน คุณพร้อมจะดูรถที่ไอ ห่อคุณมากกว่าสิ่งที่คุณจ่ายไปหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเจาะลึกเครื่องจักรที่จะมาครองถนนคันนี้กันเลยครับ มาดูหน้าตาของมันชัดๆครับ มันทำให้คุณนึกถึงอะไรไหม สำหรับผมมันคือ Baby Vellfire ในร่างล้ำยุคเส้นสายเฉียบคมตัวรถกว้างกว่ารุ่นก่อนและไฟหน้าเลดนั่นน่ะไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงามนะครับ แต่มันมาพร้อมเทคโนโลยี Adaptive ใหม่ล่าสุด ที่ปกติจะอยู่ในรถหรูฝั่งยุโรปเท่านั้น ผมอยากถามทุกคนตรงนี้เลย ดูที่กระจังหน้านั่นสิคุณคิดว่ามันดุดันเกินไปสำหรับรถครอบครัวหรือว่านี่แหละคือความเท่ที่คุณต้องก่อหาเวลาไปส่งลูกที่โรงเรียนหรือไปคุยงาน พิมพ์คำว่าบนถ้าคุณชอบหรือ too much ถ้าคุณชอบสไตล์เรียบๆแบบเดิมมาแชร์กันหน่อยครับ ส่วนผมบอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ มาพูดถึงหัวใจของมันกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่ความเจ๋งเกิดขึ้นจริงๆ เรากำลังก้าวข้ามระบบไฮบริดแบบเดิมๆ เพราะ สองพันยี่สิบหก Sparky Mini มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid PHEV ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกความเป็นจริงมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าคุณสามารถรับ ส่งลูกหรือขับไปทำงานได้ด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่เสียน้ำมันสักหยด แต่เมื่อคุณอยากออกทริปไกลๆในวัดนหยุดเครื่องยนต์จะทำงานประสานกันอย่างนิ่มนวลจนคุณไม่รู้สึกเลย ผมเห็นตัวเลขแรงบิดแล้วบอกเลยว่าการเร่งแซงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแต่คำถามที่ผมมีต่อคุณคือ คุณจะยอมเสียบปลั๊กชาร์จรถทุกคืนไหม ถ้ามันช่วยให้คุณประหยัดค่าน้ำมันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือคุณยังชอบสไตล์เติมน้ำมันแล้วไปต่อแบบเดิมมากกว่า ตอบตามตรงในคอมเมนต์ได้เลยครับก้าวเข้ามาข้างในกับผมครับ ลองปิดประตูสิได้ยินเสียง ตึกนั่นไหม นั่นคือเสียงของคุณภาพงานประกอบโตโยต้าใส่ใจวัสดุข้างในมาก ทั้งหนังแบบนุ่ม และการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมจริงแถมยังมีหลังคา panoramic sunroof ที่ทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งเหมือนบ้านกระจกแต่นี่คือทีเด็ดครับ มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกอัดอยู่ในปลากระป๋องแม้แต่แถวที่สามผู้ใหญ่ ก็ยังนั่งได้สบายลองนึกภาพคุณต้องติดแงกบนถนนสองชั่วโมงคุณอยากอยู่ในห้องโดยสารพลาสติกแข็งๆหรืออยากถูกโอบล้อมด้วยความหรูหราแบบนี้ หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วที่ลื่นกว่าสมาร์ทโฟน รุ่นล่าสุดของคุณซะอีกมันเร็วแรง และไม่ค้างแน่นอนฟีเจอร์หนึ่ง ที่ทำให้ผมทึ่งมากคือ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load รถคันนี้คือ Power Bank ยักษ์สักเคลื่อนที่ได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแคมปิ้งหรืออยู่ในพื้นที่ที่ไฟดับบ่อยๆ รถคันนี้สามารถจ่ายไฟให้ตู้เย็นหลอดไฟหรือแม้แต่เครื่องชงกาแฟของคุณได้ มีกี่ครั้งที่คุณเคยหวังว่ารถของคุณจะทำอะไรได้มากกว่าแค่การขับเคลื่อน นี่แหละคือจุดที่โตโยต้าชนะขาดเขาไม่ได้ขายแค่ยานพาหนะแต่เขากำลังขายเครื่องมือเอาตัวรอด และยกระดับไลฟ์สไตล์ให้คุณคุณคิดว่าฟีเจอร์นี้คุณจะได้ใช้จริงไหม หรือคิดว่าเป็นแค่ลูกเล่น สำหรับผมนี่คือจุดขายที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับหัวหน้าครอบครัวในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง ที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด เรื่องราคาครับแหล่งข่าววงในของผมยืนยันว่าโตโยต้าตั้งเป้าจะทำราคาให้ต่ำกว่า Honda Freed ในปัจจุบัน ถ้าเขาทำได้จริงเกมนี้จบเลยครับ คุณได้เทคโนโลยีที่มากกว่าเครื่องยนต์ที่ดีกว่า และภายในที่หรูหรากว่าในราคาที่ถูกลงฟังดูดีเกินจริงใช่ไหม แต่โตโยต้ากำลังเดินเกมยาวครับ เขาต้องการยึดครองตลาด MPV คืนทั้งหมด ถ้าคุณมีตัวเลือกในวันนี้ ระหว่างความเชื่อมั่นแบบเดิมของ Freed กับความหรูหราแห่งอนาคตของ Sparky Mini ในราคาที่ถูกกว่าคุณจะเลือกคันไหน บอกผมตามตรงนะความภักดีต่อแบรนด์ แต่เดิมจะสู้ข้อเสนอนี้ได้ไหม บนถนนรถคันนี้ให้ความรู้สึกเกาะถนนมากครับ ด้วยแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ บี ใหม่ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงลืมความรู้สึก ย้วย เหมือนเรือเวลาเข้าโค้งไปได้เลยมันขับสนุกเหมือนรถแฮชแบ็กมากกว่ารถตู้ซะอีก ส่วนเรื่องความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Safety Sense สี่จุดศูนย์ มันแทบจะขับเองได้บนไฮเวย์คอยเตือนจุดอับสายตาเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และแม้แต่ช่วยจอดในที่แคบๆสำหรับรถครอบครัวความปลอดภัย ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือสิ่งจำเป็นและ Sparky Mini ตอบโจทย์นี้ได้ไร้ที่ติครับแล้วสรุปสุดท้ายเป็นยังไง สองพันยี่สิบหก ที Toyota Sparky Mini คือต้นแบบของรถยนต์ยุคใหม่ครับมันแรงฉลาด และราคาถูกอย่างน่าเหลือเชื่อถ้าคุณกำลังจะอัปเกรดรถครอบครัวนี่คือรถที่คุณต้องรอครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตอนนี้แล้ว ไปเสียดายอีก หก เดือนข้างหน้าเวลาเห็นรถรุ่นนี้วิ่งเต็มถนนผมอยากฟังเสียงจากชาว WELL ทุกคน ฟีเจอร์ไหนที่ทำให้คุณอยากซื้อรถคันนี้ทันที เครื่องยนต์ PHEV ความหรูหราภายในหรือเรื่องราคา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับที่ WELL ถ้าคุณชอบการเจาะลึกแบบนี้ช่วยผมหน่อยครับ กดปุ่มไลค์ให้ด้วยเพื่อให้วิดีโอของเรากระจายไปถึงผู้คนมากขึ้น และถ้าคุณยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรากด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในวงการรถยนต์ก่อนใครขับขี่ปลอดภัย ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ